วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 ตุลา
วันที่ 1ค่ะ
1ตุลาวันนั้นคุยกัน17กรกฎาเนาะ
ค่ะ
กรกฎาเอ้ยไม่ใช่กรกฎา
กรกฎาค่ะ
แล้วสิงหากันยาตุลา 2เดือนครึ่ง2เดือนครึ่งเนาะ
ตุลา ใช่ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็2เดือนครึ่งเป็นยังไงบ้างครับผ่านมานี่
อืม ก็ ดีขึ้นมากมากมากเลย
ดีขึ้นมาก
ก็คือ หาย ก็คือ 99% แล้วมั้ง
คือดีเยอะเลยเนาะ
ดีเยอะขึ้นมากแล้ว
นะดีเยอะเลยเนาะหน้าขาว
ค่ะ
วันนั้นโอ้โห เกล็ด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 แล้วก็คันหน้าเนาะ
ค่ะคันหน้าแล้วก็ทุกอย่างอะค่ะที่มัน เรากังวลหน้านี่คือตึงหน้าไม่สวยแล้วกลัวหน้าไม่สวยอีกต่างหาก ก็ จากที่2 เดือนครึ่งมาก็รักษาตัวเข้าตู้แล้วก็ จากคำแนะนำจากคุณหมอแล้วก็ ทานอาหารที่คลีนแล้วก็ มีวินัยในการทานบ้าง ก็นอนก็คือไม่ดึกอะไรเงี้ยก็คือปฏิบัติตัวให้มันดีให้มัน เหมือนกับมีวินัยในการนอนการกิน แล้วก็ การที่เราแบบไม่เครียดเนี่ยค่ะ ก็โอเค
นอนยังไงครับ
ดีขึ้น นอนก็คือนอนก่อน3 ทุ่มอะค่ะ
3 ทุ่มเลยโอ้โหกลับไปเป็นเด็ก
ค่ะ บางที
อนุบาล
ก็คือ2 ทุ่มนี่ก็คือให้นอนแล้วค่ะให้ขึ้นนอนแล้วค่ะ
เหรอโอ้โห2 ทุ่มให้เข้านอนเหมือนเด็กอนุบาลเลย
เพราะว่า ต้องเขาต้องบังคับ
เหรอ
ทีนี้ก็คือแบบต้องดูเวลาแล้วว่าเนี่ยดึกแล้วนะอะไรเงี้ยก็คือให้นอนห้ามห้ามนอนดึกเลย แล้วตื่นเช้ามาก็ ทำกับข้าวให้แล้วก็ ทุกอย่างทุกครั้งเลยทุกวันทุกวันก็ทำกับข้าวให้ทุกวันแล้วก็ไปทานที่โรงงานอะไรเงี้ย ตอนเช้ามาถ้าที่โรงงานมีแดดก็คืออาบแดดที่โรงงาน
อืม อืม
แล้วก็ทุก ทุกวันก็คือมียาของหมอทา
ครีม
ทุกวัน
ว่านใช่ไหม
ค่ะมีว่านค่ะ
ใช้ว่านตัวส้มเนี่ยเนาะ ใช่ไหมหรือใช้สีฟ้า
ค่ะ สีส้มค่ะ
อ๋อใช้สีส้มนะ
ค่ะ
ส้มตัวเนี้ยนะว่านอืม
ค่ะ ทา ทุกเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะทาบางๆค่ะ
เช้าเย็นเช้าเย็นทาบางๆเนาะ แล้วอาหารนะกินยังไงอาหาร
อาหาร ก็ ไม่มีส่วนผสมของ ผงชูรสก็ไม่มีน้ำปลาก็ไม่มี มีแต่ผักกับ เกลือ
เกลือ ผักกับเกลือเนาะ
ใช่ค่ะผักกับเกลือแล้วก็อาหารนี่ก็คือก็แล้วแต่ว่าจะไอ้นี่อะค่ะจะ
อืม อืม
จะทานให้มันคลีนๆหน่อยอะค่ะไม่
อืม
มีน้ำปลาไม่มีของหมักดองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซีอิ๊วซอสอะไรเงี้ยก็ไม่ทานนะคะ
แล้วไม่เครียดหรอเพราะว่าโอ้โหลำพังโรคเราก็เครียดอยู่แล้วเนาะแล้วจะต้องอะไรน้ำปลาก็ไม่ได้ชูรสก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้มันเครียดนะ
อ๋อไม่ค่ะคงใส่คงชินแล้วมั้งค่ะ <laughs> คงชินกับการที่ทานอาหารที่แบบไม่มีรสจัดอะค่ะ
คนอื่นเขาเครียดมากเลยอะไรโอ้โหฉันเป็นผื่นฉันก็แย่อยู่แล้วแล้วยังจะมาห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นอีก
อ๋อไม่อะค่ะ
ไม่เครียด
ไม่เครียดค่ะ
มาทีไรยิ้มตลอดหัวเราะตลอด
<laughs> ก็ถ้าเราไม่เครียดก็คือเนี่ยแหละค่ะผล คิดว่านะถ้าสมมติว่าเราไม่เครียดเนี่ย โรคของเราก็จะหายเร็ว
อืม
ก็คือเราทำตัวให้มันไม่เครียดไม่อะไรเราทำตัวให้สบายๆก็คือเราไม่เครียด มันเหมือนกับลืมไปเลยอะค่ะ
อื
ค่ะ
ม
โรคเนี้ยก็คือแบบเราอย่าไปเครียดมัน ยังไงยังไงหนูเชื่อเลยว่าหาย
อืมมั่นใจ
หายค่ะมั่นใจมาก เพราะว่าคือแบบว่า มาพบอาจารย์เนี่ย เหมือนกับว่า มั่นใจมากเลยค่ะที่อื่นไม่มั่นใจมาพบอาจารย์หมอจรศักดิ์เนี่ยแหละค่ะก็คือมั่นใจมากก็คือมีแต่คนบอกว่าหายไม่หายไม่หาย
ทำไม
เพราะว่าโรคนี้เขาเชื่อกันว่ามันไม่หาย แต่ด้วยความที่มาเห็นแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยก็คือเห็นเคสของ พี่เขาอ่ะ เขาก็หายเขาก็มาแชร์ใช่ค่ะรุ่นก่อนๆนู้นใช่ค่ะ
อ๋อรุ่นก่อน ก่อนคุณวีรพร มาทีไรก็จะเจอ
จะเจอกันนะคะจะแล้วจะคุยแล้วพี่เขาก็บอกว่าหายหายแน่นอนก็มั่นใจมากเลยว่าต้องหายอะค่ะ
เห็นพัฒนาการของคนไข้คนอื่นที่เขาเคยหนักๆแล้วพอมาเจอผ่านไป2
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
อาทิตย์เดือนนึง
ค่ะ
ก็เริ่มดีขึ้น
ค่ะ ก็เจอทุกครั้งก็คือเจอคนที่เป็นนี่ก็เขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆก็อย่างเรายังดีขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วเราจะไม่หายหรอพี่เขายังหายเลย
อืม อืม
เขาก็บอกสู้ๆอะไรก็ให้กำลังใจกันทุกคนใช่ค่ะ
ให้กำลังใจกันอืมน่ารักนะ
ก็ เหมือนกับครอบครัวเดียวกันเลยอะ
เป็นครอบครัวเดียวกันเลย
ที่นี่ค่ะ
อืม แล้วสรุปว่าหายเพราะอะไรเนี่ย
หายเพราะอะไรเหรอ หายเพราะ หนึ่ง
สรุปเลย
การปฏิบัติตัว
อืม
ในการดำรงชีวิตประจำวันของเราก็คือหนึ่งการกินอาหาร
อืม
แล้วก็การรักษาที่แนะนำจากอาจารย์หมอจราศักดิ์เนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็ ทายาค่ะ
อืมยาทา
ครีมว่านนะคะ
อืม
ก็ทำตามที่อาจารย์หมอบอกแนะนำว่าทาเช้าเย็นเช้าเย็นทาบางๆตรงที่เป็นเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็เข้าตู้อะค่ะแต่ที่สำคัญก็คือเข้าตู้ด้วยเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเข้าตู้
อืม
ไม่พอก็คือเราไม่ค่อยได้อาบแดดอยู่แล้วถ้าบางทีมันตอนนี้มันไม่ค่อยมีแดดก็คือต้องเข้าตู้อะค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะที่หาย
หลักๆเนาะ
ค่ะหลักๆเลยค่ะ
แต่เขาบอกมันไม่หายไม่ใช่เหรอโรคเนี่ย
อ๋อหายค่ะ นี่ไงคะหาย <laughs> หาย
แต่เมื่อก่อนก็ไป เห็นบอกว่าเครียดเนาะ
เครียดมาก
ใช่ไหมเครียด
ก็คือมันเถอะแล้วเราออกนอกบ้านไม่ได้อะ
อ่า
ก็คือเราก็อายอะ มันก็เครียดเพราะว่าไปไหนมาไหนก็
อืม
มีคนเขามอง
อืม
แล้วก็ ใจเราก็ คนมีคนเขามองเขาเป็นโรคอะไรนะอะไรเงี้ย
อืม
เราคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ คนเขามองด้วยความที่คนเขามองเราก็ไม่กล้าออกนอกบ้าน
อืม เมื่อก่อนคือเมื่อก่อนนี่เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวก็เป็นตุ่ม
ค่ะ
แล้วเห็นว่าเครียดทะเลาะอะไรกันตลอดใช่ไหม
ไม่
ไม่เหมือนตอนนี้ตอนนี้มาทีไรยิ้มมาหัวเราะตลอด
เหมือนตอนนี้ ค่ะเพราะว่ามั่นใจไง
มันเป็นไง
เพราะว่ามั่นใจมากเลยต้องหายเพราะว่าตอนนั้นคือมันก็ไปทายากดภูมิไว้มันก็หายสักพักหนึ่งมันก็เป็นอีกสักพักหนึ่งก็หายเป็นอีกเนี่ย
อืม ได้ยาอะไรนะเมื่อก่อน
เพนิซิลลินค่ะแล้วก็ใช้ครีมของ
ใช้ยาอะไร
สิงโต
สิงโตไดโมเวต
อ๋อ สิงโตตั้งแต่หลอดละ400กว่า
ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้700กว่าบาทแล้วค่ะ
700กว่าใช้มาทั้งหมด ประมาณเดือนละกี่หลอดนะ
โอ้โห เป็นทั้งตัว
เป็นทั้งตัวทาเยอะเนาะ
เป็นทั้งตัวทาเยอะหลอด นะมันไม่ใช่ ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อสิงโตเนี่ยนะสีแดงเนี่ยนะเมื่อก่อนทา
ค่ะ เนี่ยค่ะ
อาทิตย์หนึ่งกี่หลอดได้
อาทิตย์หนึ่งน่าจะ2หลอดนะคะ
อาทิตย์ละสองหลอดเลย
เพราะว่ามันทามันเป็นทั่วตัวไงคะ
เดือน
ทา
ละแปดหลอด เนาะ
มันเยอะมากเลยค่ะ
เดือนละแปดหลอดได้
อันนี้
โอ้ เราใช้อยู่สักกี่ปีครับ
ตัวนี้ใช้นานมาก
5 ปีได้ไหม
น่าจะเกิน
เกินค่ะเกิ
เกิน 5 ปีอะถ้าคิด
นค่ะเพราะ5 ปีอะเกิน
ถ้าคิด 5 ปีนะเดือนละแปดหลอด12 8 96ปีหนึ่ง96หลอดถ้า5 ปีก็400 500หลอดอะ
คือค่ะประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่ทาก็ไม่ได้ อันนี้ก็คือ
อืม
เราเคยทาที่มัน
แรง
แรงแล้วไงถ้าสมมติว่าไปทาอย่างอื่นมันก็ไม่หาย
ทาตัวอ่อนไม่หายต้องใช้ตัวแรง
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีเพนิซิลลินด้วยเนาะ
ค่ะ
เม็ดกลมๆเล็กๆขาวๆ
เล็กๆขาว
กินอยู่กี่ปีได้
อันนั้นกินประจำเลย
กินประจำเลยนะแล้วก็ทาสเตียรอยด์ด้วยโคเบตใช่ไหม
ค่ะ
โคเบตสเตียรอยด์ตัวแม่ ก็เครียดเนาะ ทาก็ยังเห่อทาก็ยังเห่อ
มันไม่หายเลยอะค่ะไม่หายเลยเพราะว่าตอนแรกๆก็หายแต่พอมาทาตอนหลังๆนี่คือไม่หายเลย
ไม่ขึ้นไม่หายเลย
ก็เครียดเครียดมาก
ทั้งหมด ทั้งหมดเป็นมากี่ปีนะเนี่ย
10 กว่าปีค่ะ
10 กว่าปีนะ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเนาะมีเขาเรียกไม่ต้องใช้สเตียรอยด์แล้ว
อ๋อไม่ใช่ค่ะก็คือแบบ เหมือนกับว่า ตายแล้วเกิดใหม่จริงๆอะค่ะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์อะคือเป็นคนที่ชุบชีวิตเลยนะคะเนี่ย
แล้วเกิดใหม่ ไม่หรอกเป็นเพราะว่าเนี่ย สุดที่รักเราคนรอบข้าง
เพราะว่าอาจารย์ก็คือเป็นคนที่แนะนำให้ปฏิบัติตัวยังไงให้ข้อ ปฏิบัติให้เราข้อแนะนำอะค่ะค่ะการดูแลว่ายังไงอะไรเงี้ย
การดูแล แต่ตอนเละๆอย่างนั้นนะส่วนใหญ่นะ เลิกแล้วหันหลังหนีหมดทุกคนเวลาเละๆไม่ไหวแล้วหมออะไรเนี่ย โดนมากี่คนกี่คนก็ยังยุบเจอหมอนี่มีแต่เหอะกับเหอะ เขาจะเข้าใจอย่างนั้น
ใช่เห่อเห่อแล้วก็จะหายอะค่ะ
เออแต่เร็ว อ๋อเหอะแต่เร็วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่อย
เพราะมันหายจริงๆอะก็เลย
ๆเห็นว่าคนที่บ้านเขาว่าไงนะที่บุรีรัมย์
เขาบอกว่า ไม่แน่ไม่น่าเชื่อค่ะ
เขาไม่เชื่อเราเป็นญาติใช่ไหมพี่
ไม่เชื่อเรา เป็นน้องสาวอะค่ะ
เอาเป็นน้องสาวเขาว่าไง
ค่ะแล้วก็ ญาติเขาก็คือแบบเขาทำงานอยู่มูลนิธิ
อืม
มูลนิธิเขาก็บอกว่าเขาเห็นอยู่ค่ะเอารูปให้ไปดู
อ๋อมูลนิธิเขาก็เห็นอยู่
ใช่ค่ะเอารูปไปดูตอนแรกๆบอกว่า เป็นหนักขนาดนี้ ทำไมจะหายเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาบอกเขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
บอกนึกว่า ถ่ายรูปมานี่ใช้แอปหรือเปล่าบอกไม่ได้ใช้เลย
ใช้แอป
<laughs> ก็คือตัวเป็นๆนี่แหละค่ะ
อื
<laughs> ก็คือไม่ได้ใช้แอปเลยถ่ายรูปให้เขาดูเพราะวันนั้นอะเอาเสื้อไปบริจาคเขา
ม อ๋อ
ที่มูลนิธิอะค่ะ
อืมอืม
เขาก็เลยบอกว่า ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปให้เขาดูว่าเนี่ยคนนี้นะที่เอาของไปบริจาคเราอะไรเงี้ยเขาก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราไม่สบาย
อืม
เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว3 อาทิตย์ที่แล้วอะไรเงี้ย
ยังหนักอยู่เลย
ค่ะยังหนักอยู่เลยแล้วก็
อืม
พอมาถ่ายรูปวันนี้ทำไมมัน หายแล้วค่ะเป็นคนละคนอะไรเงี้ย
เป็นคนละคน อืม
เขาไม่เชื่อเดี๋ยวปีใหม่ไปเจอกัน
อืม ได้สุดท้ายจะมีอะไร ฝากทิ้งท้ายไหม
ก็คือ
สรุปเป็นกำลังใจคนเป็น
ก็โรคนี้อะสรุปว่าหายค่ะ
สรุปเลยนะสั้นๆเลย
สรุปเลยสั้นๆว่าหายค่ะ ก็คือ ที่หายเพราะว่านี่แหละค่ะที่ปฏิบัติตัวแล้วก็มาใช้ยาของอาจารย์หมอธรศักดิ์นี่แหละค่ะ ก็คือแน่นอนเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่หาย ไม่พูดนะคะเพราะว่านี่คือของจริงของแท้ ประสบด้วยตัวเองถึงรู้ค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่โดนด้วยกับตัวเองนี่คือจะไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงค่ะนี่คือ ก็คือ การที่เรา มารักษาที่นี่เนี่ย มันหายแน่นอนค่ะ แล้วก็คนที่เป็นนะคะ ขอให้สู้ๆค่ะ หายเหมือนหนูแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจยอดเยี่ยมเลยนะเนี่ยเบื้องหลังความสำเร็จ <laughs> ตอนจบมาตอนจบ
<laughs>